สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีชัน channel ครับ สวัสดีกันตอนแลงๆครับผม ตอนเย็นๆเนาะพอกันเนาะ บรรยากาศธรรมชาติก็คือเก่าครับผม อยู่บ้านนา อยู่บ้านเฮาคือเก่าเนาะ นี่ขอเป็นภาษาอีสานแล้วกันเนาะครับเนาะ กำลังตอนนี้ก็ กินข้าวอิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วกินข้าวปุ้นครับผมข้าวปุ้น อ่า ปลานิลเลือดไก่แล้วก็ ลูกชิ้นปลาครับ เรียบร้อยแล้วเนาะอาจจะมืดๆนิดนึงครับผมเพราะว่า ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้วเนาะเกือบสี่ทุ่มแล้ว แต่ว่าก็แลงอยู่ครับพอดี นี่เพิ่นมาแต่ บ้านเพิ่นครับเพิ่นเพิ่นมาแต่อันนี้เนาะเฮ็ดงานเนาะ พอดีน้องสาวเพิ่นเฮ็ดงานตลาดเพิ่นเอาอ่าพวกมันเปลวหมูครับเศษหมูมันหมูมา เพิ่นเอามาให้เนาะ เอามาสี่ห้าโลแหละครับผมก็เลยว่าเพิ่นว่าเอาไป เอาไปเจียวเอาน้ำมันแล้วก็เป็นกากหมูก็เลยตอนนี้กำลังจุดเตาอยู่ครับเห็นบ่ครับ ดูแบบๆอยู่ ก็เดี๋ยวมาเจียวกากหมูกันครับผม บรรยากาศมื้อนี้เนาะครับร้อนแปรตาย แต่ว่าแรงมากก็ลมครับผม ท้องฟ้าธรรมชาติก็คือเก่าครับนกหนู นกที่เลี้ยงไว้ก็ยังบินคือเก่าครับบ่มีโอกาสถ่ายเบิ่งมันร้อนครับผมบ่อยากขยับไปไสเลย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับไปเฮ็ดงานมื้อของเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ครับผม ก็เอิ้นก็เดือนหน้าเนาะ ก็บ่รู้ครับยังบ่มีงานยังบ่มีโปรแกรมงานเข้ามาอยู่ก็ก็ รอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับว่างานทางใดสิติดต่อมาเนาะ จุดเตาติดแล้วครับผมไปไปเอากากหมูลงมาเจียวครับสองทุ่มสิแล้วบ่มื้อนี้เนาะบ่น่าบ่น่าแล้วครับผมน่าสิจะกว่าๆอยู่ก็บ่หยังครับบ่ไปเฮ็ดงานบ่ไปไสเนาะ ว่าตอนนี้ก็ทุ่มกับสิทุ่มแล้วครับผมไปลุยกันครับ พาพ่อ เต้าครับผม ไปไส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 เจ้าสิไปไส โอ้ยตัวเก่าครับผมจำได้ตัวเก่าครับ เพิ่นสิ ลงน้ำครับผมเพิ่นย่างขึ้นมาเนาะ ปล่อยมาปล่อยนี่ไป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 โชคมันโชคมัน ปลอดภัยปลอดภัย ครับไปแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ย้ายถังแทงน้ำครับ ไปไว้พี่แล้ว มาหาเพิ่นย่างขึ้นมาจากนี่ครับเตา เห็นไฟแวบๆเนาะ ส่วนนิดนึงครับแต่ตัวเก่าครับย่างไปย่างมา เพราะว่าน่ะเอิกเป็นบาดจำได้อยู่เนาะมีแผล ทานเฮาก็กำลังได้ครับแต่ว่าไฟยังลุกแห้งอยู่เดี๋ยว เบิดเปลวก่อนครับผม ให้เหลือแต่ ความร้อนสีแดงเนาะเดี๋ยวเอากระทะมาข้างครับห้ากิโลครับ วางอยู่บนพุ่นน่ะบ่ฮู้ว่า สิแล้วตอนใด จะมาเบิ่งกันครับว่าแล้วตอนใด กวักกวักไปพุ่นละกวักกวักเพิ่น นกกวัก ว่ามันกวักนกกวักนกกวัก อืมครับ เดี๋ยว เจียวเอาน้ำมันล่ะครับผม ตั้งกระทะครับผม เติมน้ำนิดนึงครับ นิดนึงเนาะ ประมาณห้ากิโลครับผม ก็เป็นมันติดเนื้อติดนั่นเพิ่นเลาะออกมาเพิ่นเฮ็ดเอ่อหมู อิหยังเอิ้นหยังหมู หมูเด้งบ่ เอิ้นหยังครับบ่เข้าใจนำเพิ่นคือกัน อ่าสิ เจียวเบิดแล้วครับอ่ามาใส่กากกับใส่นี่เนาะ ฉีกถุงเลยครับ เดี๋ยวพิสูจน์กินกัน อืม มันคาวๆกุยๆคาวๆเหมือนเดิม นะฮะก็สิเจียวไปเรื่อยๆเนาะ ใส่ลงเลยครับ บ่ได้มาหั่นว่า ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ครับ ก็สิเต็มกระทะอยู่ครับอยู่ประมาณนะสองกระทะครับผม ก็ นี่นะครับใส่น้ำไปเพราะว่าก้อนหมูสิติดกระทะเนาะ พอดีน้ำเบิดครับหมูสิเดือดสิเป็นมันเปลว ขออนุญาตตะหลิว ครับเป็นมันเปลว ไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อไปครับผม ครับผมก็ผ่านไปสิบนาทีครับผมกำลังเดือดเนาะ น้ำก็เริ่มแห้งเบิดแล้วครับ ลมกำลังดีครับผมก็ มันก็ออดออกออกออกแล้วครับ ก็สิทาครับผมว่าจะเอาส่วนนี้ขึ้นไปเก็บในบ้านคือบ่เฮ็ดมันเบิด มันสิบ่ตีหนึ่งบ่วะ บ่ได้ไปไสดอกเอ้อเอาเฮ็ดเบิดก็เบิดครับผมใส่เต็มกระทะเลยเนาะ ไปครับจะมาเบิ่งกันครับว่ามันสิสุกเป็นจั่งใดเนาะเบิ่งวิวัฒนาการมันสิเป็นจั่งใดครับ เจียว มันเปลวหมูครับผมพร้อมเนื้อครับเฮ็ด อ่าเปลวกรอบเปลวนั่นเปลวนี่ไว้กินครับผม อ่าโลร้อยหนึ่งครับ ครับผมผ่านไปประมาณสักสามสิบนาทีผมตอนแรกว่าเฮ็ดไฟอ่อนๆครับก็เลยเติมถ่านครับเน้นหนักเลยครับผมตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งครับ กลับด้านมาได้แล้วเนาะ ตอนนี้กำลังโมโหร้ายครับผมเดือดปุดๆเลย นี่แหละครับผมเดี๋ยว ผลปรากฏมาแนวใดเดี๋ยวว่ามีเมนูหยังต่อไปเนาะแต่ส่วนมากก็สิผัดพริกครับ คันบ่เฮ็ดน้ำพริกก็ผัดพริกครับ พริกกากหมูบ่เฮ็ดพริกกากหมูก็ผัดพริกแกงครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับแล้วก็เขย่ากับรส รสดีครับเขย่าผงปรุงรสก็ใช้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งครับเมนูเราว่าสิมีหยังเนาะแต่ตอนนี้ก็คือมาเจียวเบิ่งครับขั้นตอนการเจียวก็สิประมาณนี้ครับใช้เวลาโดนอยู่ครับผม ใจเย็นเย็นเนาะ ครับผมผ่านไปชั่วโมงนึงเนาะ ก็ใกล้สิประสบ <laughs> ประสบผลสำเร็จแล้วครับผม แล้วประมาณสัก สิบกว่านาทีเนาะกำลังเหลือง ก็ประมาณนี้ครับ มันติดเนื้อติดหนังติดกระดูกรอกระดูกมาเนาะ เป็นพวกมันมันปิ๋วครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้พวกที่มันหนาๆมันออกก่อนครับพวกหน่อยๆก็ยังบ่ไหม้ครับผมเพราะว่า เพราะว่าใส่น้ำก่อนเนาะ ใส่น้ำก่อนมาเจียวครับ โอ้ยเสียงแสบ สักครู่สักครู่สักครู่ ครับผมตอนนี้ก็ที่โอเคครับผมทยอยตักออกแล้วเนาะ ตักออกแล้ว ครับเริ่มได้แล้วครับรอบแรกประมาณสักชั่วโมงน้อยๆครับผมเกือบชั่วโมงครึ่ง โอ้โห น้ำมันหยด น้ำมันหยด นี่ประมาณนี้นะครับเนาะเจียวไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็ ไอ้พวกที่ตัวที่มันแข็งๆใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราเดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยวก็เอาน้ำมันใส่หม้อนี่กันครับผมเดี๋ยวก็รอบหน้าก็ เอาความมา รอบหน้าก็ใส่แบบเก่าครับเริ่มต้นแบบเก่าเลย
พัน พันกว่าบาท หกร้อยเจ็ดร้อย หลาย เป็นสองวันทาง สองวันที่น้ำ
ใกล้จะได้ที่แล้วล่ะครับผม
โทรทัศน์ขายหมด
เดี๋ยวนี้รอรับสุดท้ายครับ เดี๋ยวสลัดน้ำมันออกนิดนึง
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องตกใจ
รอบนี้ลองมาใส่น้ำมั้งครับผมลองใส่สดดูเนาะ ว่าจะเป็นเยี่ยงไร ลองแบบทอดสดๆเลยครับว่าสิไหม้บ่ เฮ็ดกินกับพื้นดินครับแบบบ้านๆครับผม สะอาดคูณร้อยครับ แต่ความอร่อยน่าสิศูนย์ ประมาณที่เราได้มาเนาะ ครับผม ประมาณนี้ตอนนี้ใส่แบบบ่มีน้ำครับลองเบิ่งว่าสิ เป็นอย่างไร ก็มาเบิ่งติดตามกันครับ ครับผมชุดสองเราก็กำลังเดือดเนาะ ก็โคเลโคเลหน่อยตอนแรกว่าจะบ่ใส่น้ำครับผมก็เลยมันไหม้ครับก็ต้องใส่น้ำคือเก่าเนาะ ถือว่าผิดสูตรครับผมตอนแรกว่าสิลัดสูตรเบิ่งว่า บ่ใส่น้ำมันสิเป็นจั่งใด ไหม้ครับไหม้แล้วแกมมันสิขมครับก็เลยต้องใส่น้ำเนาะมีน้ำ น้ำเหือดเบิดเนี่ยน้ำเบิดน้ำเบิกเบิดก็ บกเบิด <laughs> มันก็พอดีมันก็ออกครับมันก็แตกเนาะ บ่กระเด็นครับรุ่นนี้บ่กระเด็นเนาะ ครับเบิ่งสถานที่อันนี้ตอนเทครับ ตอนเทใส่หม้อก็วางอยู่นี่ครับผม เอ่อแคปมันก็เอาขึ้นไปแล้วครับส่วนหนึ่งเหลืออีกแคปที่เหลือของ อ่ากระทะนี้ใส่นี่ครับน้ำมันก็ได้เกือบครึ่งหม้อนะครับหม้อน้อยเนาะ หม้อแกงน้อยเนาะ จ้ะเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเบิ่งอีกครับผมว่า จะเป็นอย่างไรเนาะตอนแรกว่าสิเฮ็ดเนื้อแดดแล้วไว้ผัดแล้วเพราะว่าเป็นมันแบบ มันหยังครับผมบ่มันเปลว อ่ะเจียวเบิดก็เจียวครับเดี๋ยวรอบหน้าจั่งว่ากันใหม่ ครับผมตอนนี้ก็กำลังเดือดอย่างหนักเลยเนาะแต่ว่าน้ำมันยังบ่ออกครับน้ำเบิดแล้วเนาะ น้ำแห้งแล้วก็เดี๋ยวเรามาท่ารอชมอีกประมาณสักสามสิบนาทีน่าสิเห็นผลนะครับเนาะ นะครับผม น้ำมันหม้อเก่า เหลือ เชื้อเพลิงเรา ก็ประมาณนี้ครับผมรอติดตามครับ ครับผมนี่ก็เรียบร้อยครับผมเอาขึ้นมาเก็บข้างบนบ้านแล้วเนาะ กากหมูครับ น้ำมันก็อยู่ในหม้อนี่ครับ ขออนุญาตปิดก่อนครับ น้ำมันที่ได้ครับผมก็เกือบเต็มหม้อเนาะ อีกประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเฮ็ดเมนูหยังจั่งว่าติดตามกัน คลิปหน้า อี พี หน้าครับผมนี่กากหมูครับกำลังสวยงามเลยครับผมมีเนื้อติดเนื้อติดนั่นติดนี่เนาะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วกำลังสิ เข้านอนครับ ครับผมตอนนี้ก็สิได้เข้านอนแล้วเนาะ เพราะว่าดึกแล้วครับผมประมาณสักสามสี่ทุ่มนี่แหละครับ ก็บ่ได้ใส่เสื้อกันร้อนคือเก่าครับทาแป้ง ชุบแป้งทอดตอนนอน ก็ตอนนี้นั่งรับลมอยู่หน้าประตูอยู่นิดนึงครับผม พ้อกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับผมนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ